มาจ้า เมนูแลงของเฮามื้อนี้สิเป็นเมนูไข่เจียวใส่ชะอมจ้า ไข่ได้จากไก่ไข่ของเฮาที่เลี้ยงไว้อยู่ทุ่งนาจ้า ส่วนชะอมก็ได้จากสวนหลังบ้านจ้า เอาส่วนผสมทั้งหมดใส่ไปในกัน แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเลยจ้า แล้วก็คนๆ ตีๆๆๆๆ ไข่ให้เข้ากันกับชะอมจ้า เสร็จเรียบร้อยเอาลงกระทะทอดเลยจ้า ทอดไปเรื่อยๆ เมื่อสุกแล้วเราก็กลับด้านไข่จ้า เสร็จเรียบร้อย พร้อมตักใส่จานเสิร์ฟเลยจ้า เมนูของเฮามื้อนี้ก็สิมีหลายอย่างเด้อจ้า อันนี้เป็นเมนูเสริมจ้า ก็สิมีแกงหน่อไม้ หน่อไม้มาจากทุ่งนาเด้อจ้า อยู่ไฮ่จ้า แล้วก็ตำน้ำพริกกะปิจ้า กับไข่เจียวชะอมของเฮานี่ล่ะจ้า กับข้าวสวยฮ้อนๆ จ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวแลงนำกันจ้า แซ่บคือเก่าจ้า